สวัสดีครับก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับเฮ้ยพวกแกเคยมีคำถามแบบงงๆไหมแบบว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วทำไมหมามันถึงพูดภาษาคนไม่ได้วะทำไมแมวทำไมนกทำไมไก่หมูลิงอะไรกันแล้วแต่ทำไมไม่เคยเห็นสัตว์เหล่านี้มันพูดภาษาคนเลย แล้วคนเองอ่ะเคยพยายามพูดภาษาสัตว์ไหมแล้วแบบเป็นยังไงบ้าง มันสื่อสารกันได้ไหมอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกนกที่มันสามารถเลียนเสียงของมนุษย์ได้ สรุปแล้วมันพูดได้หรือว่าไม่ได้กันแน่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในโลกของเราอ่ะสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายแบบด้วยกัน แล้วมันก็มีเยอะมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่แบบอยู่ใกล้ตัวเราก็คือแบบต้นไม้กับสัตว์อย่างเงี้ยสัตว์ไม่สามารถสื่อสารกับต้นไม้ได้ มีใครไหมครับ เดินเข้าไปหาต้นไม้ แล้วต้นไม้ดูดตูดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนั้นวิ่งเลยนะครับ ต้นไม้ผีสิงนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่น่าจะมีอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราพูดในเรื่องของเราก็คือว่า เอ้า หมา แมว สัตว์ and the gang เนี่ยทำไมไม่พูดภาษาคน และทำไมคนไม่พูดภาษาหมาแมวบ้างล่ะ จากการไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละแบบนั้นน่ะโครงสร้างเรื่องของสมอง โครงสร้างเรื่องของลิ้น โครงสร้างเรื่องของกราม แล้วก็เรื่องของกล่องเสียงเนี่ยมีความแตกต่างกัน เอาง่ายๆ ถ้าเทียบกันก็คือแบบสมองคนกับสมองหมาเงี้ยก็จะมีความแตกต่างกัน มีระบบแตกต่างกัน มีโครงสร้างแตกต่างกัน รวมไปถึงกล่องเสียงของคนและของหมาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีความซับซ้อนที่แตกต่างกัน ดังนั้นน่ะแม้ว่าหมาจะพยายามพูดภาษาคนเท่าไหร่ มันก็จะพูดไม่ได้ เพราะว่ากล่องเสียงของมันนั้นถูกตั้งมาอีกระบบหนึ่งขณะที่คนเนี่ยถูกออกแบบมาอีกระบบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่สามารถพูดภาษาหมาได้ แล้วหมาก็ไม่สามารถพูดภาษาคนได้เหมือนกันบางคนบอกพี่หมอขาแต่ว่าบางครั้งหนูพยายามแบบเลียนเสียงหมาเห่าหมาหอนทำไมทำได้ เขาบอกว่ากล่องเสียงของมนุษย์เนี่ยคือแบบ Amazing มาก เพราะมีความซับซ้อน สามารถทำอะไรได้มากกว่าสัตว์อื่นๆบนโลกใบนี้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่แปลกครับที่ทำไมเราถึงสามารถเลียนเสียงไก่เสียงวัวเสียงควายเสียงหมาเสียงสัตว์ได้แบบตามใจชอบ ก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีกล่องเสียงที่แบบดีกว่าพวกมันนั่นเองก็อย่างว่าแหละครับสมองคนเนี่ยมีความซับซ้อนมีกลไกที่แบบดีกว่าสัตว์ทั่วไป ดังนั้นเนี่ยมนุษย์ครับจึงสามารถที่จะสร้างภาษาขึ้นมาสื่อสารกันได้ แต่ว่าหมาแมวแล้วก็สัตว์ and the gang เนี่ยไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าสมองของมันนั้น ถูกออกแบบมาไม่เหมือนกับมนุษย์นั่นเองครับหลายคนต้องมีคำถามว่าอ้าวก็บางครั้งเรียกชื่อหมาเรียกชื่อแมวมันก็วิ่งมา แสดงว่ามันฟังรู้เรื่องอะดิหรือบางครั้งนกอย่างเงี้ยมันก็เลียนเสียงคนได้ แล้วมันเกิดจากอะไรอ่ะจากข้อมูลบอกว่าสัตว์เลี้ยงของเราครับสามารถจำคำศัพท์ได้ประมาณตัวละ 250 คำหรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งมันจะจำเป็นโทนเสียงครับดังนั้นเนี่ยถ้าสังเกตง่ายๆ ถ้าเราด่ามันเป็นโทนเสียงอ่อนน้อมแบบ soft ๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้ว่าเราด่ามันตรงกันข้ามครับถ้าเราพูดคำที่แบบสุภาพใส่มันแต่ว่าพูดเสียงดังอย่างเงี้ยหมาก็จะกลัวเหมือนกันเพราะมันจะคิดว่าเราโกรธพอ get ไหมส่วนการที่นกสามารถเลียนเสียงได้นั้นก็เป็นเพราะว่า มันคือความสามารถพิเศษของมันครับที่เก็บโทนเสียงของเราได้แล้วก็เอาไปพากย์ต่อแม้ว่ามันนะฮะจะสามารถเลียนเสียงได้แต่มันก็ยังไม่สามารถเข้าใจความหมายของคำอยู่ดีว่าที่เราพูดไปนั้นมันหมายความว่าอย่างไรดังนั้นครับอาจสรุปได้ว่าการที่สัตว์ไม่สามารถพูดภาษาคนได้หรือว่าคนไม่สามารถพูดภาษาสัตว์ได้นั้นก็เป็นเพราะว่าความแตกต่างเรื่องของโครงสร้างสมองโครงสร้างกล่องเสียงโครงสร้างของร่างกายแล้วก็กลไกของร่างกายนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็เป็นข้อสงสัยที่ผมแบบสงสัยมานานแล้วว่าเอ๊ะทำไมสัตว์ถึงพูดไม่ได้สักทีหนึ่งก็เลยไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาฝากวันนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย